ชาวนากับงูเห่า ในฤดูหนาวอันแสนเหน็บหนาว ชาวนาผู้ใจดีคนหนึ่งกำลังเดินทางกลับบ้าน ท่ามกลางหิมะที่โปรยปรายลงมาอย่างหนัก ระหว่างทางเขาก็ได้พบกับงูเห่าตัวหนึ่งนอน ขดตัวแข็งทื่ออยู่บนพื้นหิมะ ด้วยความสงสารชาวนาจึงอุ้มงูเห่าขึ้นมา แล้วนำกลับไปที่บ้านด้วย เมื่อถึงบ้านชาวนาก็ได้นำงูเห่าไปวางไว้ข้างๆเตาผิง เพื่อให้ความอบอุ่น ไม่นานนักงูเห่าก็เริ่มรู้สึกตัวและขยับตัวได้อีกครั้ง มันค่อยๆเลื้อยไปมาเพื่อสำรวจรอบๆบริเวณนั้น ลูกๆของชาวนาเห็นงูเห่าก็รู้สึกตื่นเต้น และอยากจะเข้าไปเล่นด้วย แต่ชาวนาก็ได้ห้ามไว้ เพราะกลัวว่าจะเกิดอันตราย ทันใดนั้นเอง งูเห่าก็ได้ฉกเข้าที่ขาของชาวนาอย่างรวดเร็ว ชาวนารู้สึกเจ็บปวดและตกใจเป็นอย่างมาก เขาไม่คิดว่างูเห่าที่เขาช่วยชีวิตไว้จะทำร้ายเขาได้ลงคอ ด้วยความโกรธและเจ็บปวดชาวนาจึงคว้าขวานที่อยู่ใกล้ๆขึ้นมา แล้วฟันไปที่งูเห่าจนตาย ก่อนที่ชาวนาจะสิ้นใจ เขาก็ได้พูดกับลูกๆของเขาว่า จงจำไว้เถิด ลูกเอ๋ยความเมตตาต่อคนชั่วย่อมนำมาซึ่งภัยพิบัติ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทำคุณบูชาโทษ โปรดสัตว์ได้บาป